ครับสวัสดีครับเบิกทรัพย์สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทั้งบ้านเด้อค่ะเด้อ ค่ะ เข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์นำในเด้อค่ะมื้อนี้ก็ ย้ำเนาะค่ะว่าเป็นแนวทาง ก็เข้ามา2 งวดแล้วเนาะ เป็นอีหยังบุเดือน2 เดือนมานี่ยากแต่น้ำห้องลูกพี่น้องมื้อนี้ก็มาแจ้งข่าวพี่น้องอีกเนาะค่ะสำหรับผู้ที่เขามาถามว่าเลขลูกชายมีเปลี่ยนแปลงบ่นะคะ เปลี่ยนอยู่เนาะค่ะเนาะแต่ว่าตัวเก่านี่ก็ ฟันไว้คือเก่าเนาะค่ะ แต่ว่ามี เหตุการณ์ แปลกขึ้นอีก จะได้ย้ายห้องอีกแล้วพี่น้อง
อืม
ค่ะเนื่องด้วยว่า ปกติก็บ่เคยเจอเนาะแบบนี้เนาะ
ครับ
อันขออนุญาตเด้อพี่น้องปกติค่าห้องเบิกทรัพย์จ่ายอยู่ 4,000 บ่เกิน 5,000 ให้ลูกชายเนาะเทิงค่าห้องค่าน้ำค่าไฟค่าห้องมัน 3,000 กว่าบาทเนาะค่ะ ปรากฏว่าได้ย้ายอีกเพราะว่าเหตุผลที่ย้าย ก็บ่ได้ตั้งตัวมาก่อนเด้ บิลค่าห้องค่าน้ำเขาค่าไฟออกมา 7,000 กว่าบาทเดือนเดียวค่ะ ก็เลยว่าอู้มันบ่ไหวดอก มันแพงเกินเนาะค่ะ ก็เลยจะย้ายอีกพี่น้อง <laughs> สำหรับผู้ที่ถามมาเมื่อวานนี้พอดีพอดีเนาะค่ะ ก่อนอื่นก็กราบขอบพระคุณเด้อผู้เพิ่นถือเพิ่นส่งค่าห้องมาให้ลูกชายเนาะค่ะ เพิ่นว่าซอยค่าย้ายห้องเพิ่นว่าสั่นถืกนำหลายบาทอยู่งวดที่แล้วงวดนี้จะรอเบิ่งห้องใหม่ของลูกชายเบิกทรัพย์ว่าสิเป็นห้องใดว่าสั่น ก็มาแจ้งข่าวพอดีพอดีเนาะค่ะ ว่าสิฟันธงตัวเก่าก็บ่ได้ฟันดอกบาทนี่แต่ก็ซื้อไว้นำเนาะค่ะห้องเก่าน่ะ209แต่ว่าเบิกทรัพย์ก็ เอะใจแต่เมื่อคืนอยู่ดอกเมื่อคืนฝันเห็นลูกชาย มาฝันแม่นแต่ฝันเด็กฝันคิวจังสี่ในเด้อสนอกฝันเห็นลูกชายยามไรมีเรื่องให้ปวดหัวโลดพี่น้อง เมื่อคืนฝันว่า ลูกชายอยู่ใน ตัวเมือง ลูกสะใภ้อยู่ มานอนอยู่บ้านย่ามานอนอยู่นี่ละลานพญานาค มันสิมีเฮ็ดมีเฮียนหลังหนึ่งอยู่ทางหน้าในความฝันน่ะเป็นบ้านของเบิกทรัพย์แต่ที่จริงมันบ่มีเนาะ ฝันว่าเพิ่นนอนอยู่นี่ผู้เดียวเจ้าของเขาไปนอนบ้านทางใน ยายนุชก็เลยว่า เอ้า ไปแม่ไปเอาลูกมานอนทางในแม่ลูกไปนอนทางนอก มันแห่งย่านผีอยู่ผีหลายเถได้อยู่ลานพญานาคหันว่าซั่น ฝันเมื่อคืนนี่คักๆเนาะ ก็เลยว่าเอ้าเฮ็ดจังไดเนาะบาดนี้ คือโทรติดต่อบ่ได้เลยพยายามจะขี่รถออกมา <coughs> มาหาเอาลูกไปนอนทางในบ้าน ปรากฏว่าไปมีผู้ชายผู้สาวผู้หนึ่งขี่มอเตอร์ไซค์คันสีแดงจอดไว้ ทะเบียนรถจักทะเบียนยัง <coughs> เอ้ยจะไอแต่วันเนี้ย ขอกินน้ำจักข้ามมาคอยเนี่ย แต่ว่าบ่เห็นทะเบียนรถเนาะ เบาฮอดปู่ละขั้นข้อสงสัยปู่สิไปหา ให้ไปหับเอาลูกไผ่มาว่าซั่น สิไปยืมรถแม่ปู่ว่าซั่น บ่ได้บ่ได้รถเฮานี่กุญแจก็เสียบคาอยู่ในรถเฮาเพิ่นว่า ก็เลยตื่นซะ มาตื่นเช้ามาแม่บิลค่าห้องมาแล้วเด้อว่าซั่นมาเบิ่งบิลน่ะตกใหญ่มาแพงอุบาทแท้เนาะ 7,000 กว่าบาทเกือบ 8,000 เนาะค่ะ แถมก็เลยแจ้งย้ายออกสิได้ย้ายห้องอีกนะคะ ซึ่งสิย้ายมื้ออื่นเนาะค่ะ พี่น้อง สิย้ายมื้ออื่นนะคะ นี่ล่ะค่ะ พี่น้องเอ้ยห้องพักห้องแถวห้องเช่าเนาะ ลางหม่องกะราคาพอฟังอยู่ดอกลางหม่องกะมันไปอยู่หลายหม่อง ราคามันต่างกันหลายหม่อง เป็นอพาร์ตเมนต์หม่องเก่ากับอพาร์ตเมนต์แต่ว่าราคาหันพอฟังเนาะ 4,000 เนาะโอปอเนาะ
สงสัยแกใช้ไฟหลาย
เออ สงสัยใส่ไฟจังไดใส่อุบาทอุเบี้ยวค่าไฟ 3,000 กว่าบาทพี่น้องข้อยว่าตายตายซะดอก ย้ายว่าซั่นหรือสั่งลูกย้ายหรือสิไปย้ายมื้อ อื่น เดี๋ยวมื้อแลงสิไปอันเบิ่งหอใหม่ก่อน เบิกทรัพย์ก็เลยแจ้ง FC นะคะสำหรับผู้รอเลขลูกไส้ จะเป็นวันเสาร์นะคะ เบิ่งก่อนพอพันได้ไปหาห้องเนาะ
2 งวดแล้วเด้เนาะของแก
สองงวดแล้วถ้าฟังเบอร์ห้องใหม่เนาะค่ะ แต่เบอร์ห้องเก่าก็ให้เอาคือเก่ามื้อนี้เพิ่นว่ามัก29กับ26ละแม่ว่าซั่นห้องเก่าน่ะ209เอาคือเก่าเด้อค่ะ เพราะว่าห้องที่ย้ายออกนี่ก็มักออกคือกัน ฟันมา29 26เนาะค่ะ
กลับหัวด้วยไหมครับ209 206เนี่ยครับ
มันสิออกตัวเก่าเหรอ
ก็ไม่แน่นะ
เอาไปแน่เด้มันได้ไปหยังคือได้ย้ายแต่ห้องแต่พี่น้อง <laughs> รอบนี้นะ เบิกทรัพย์ก็วิ่นบ่ทุนแต่สิว่างอันมัดจำน่ะ ว่างไปแต่เสื้อมัดจำกับแพงเนาะค่ะ มัดจำดวงหน้าเดือนหนึ่งบัดยามย้ายออกบ่ค่อยได้คืนดอก ค่านั่นค่านี่จบเจียพอดีนั่นน่ะหรือได้เผลอๆได้จบตืมเนาะค่ะ โอ้ยสันดอกสิเฮ็ดจังใดสันดอก เอา ให้ FC รอไว้เด้อค่ะเด้ออีกมื้อสองมื้อสิได้เห็นเบอร์ห้องใหม่ย้ายห้องใหม่อีกแล้วเนาะค่ะ อยู่ได้เดือนเดียวนะคะ ปกติก็บ่ได้ย้ายดูปานนี้เนาะค่ะเนาะ ก็เป็นแปลกๆอยู่ดอกพักในย้ายห้องดูดูเนาะค่ะ FC กับพิจารณาดูเนาะค่ะเนาะ29นี่เป็น26ได้เนาะค่ะ แต่เบอร์ห้องน่ะเป็น209กับ206เนาะค่ะ ปีนหัวไว้สิออกตัวเก่าบ่ <laughs> ก็บ่แน่เด้ งวดนี้พอดังตัวเก่าได้ดัง90 เออเลขอีหยังมาดังตัวเก่ามาดัง90เนี่ยพี่น้องเงืดอยู่ แต่เบิกทรัพย์อันก็มักนำแกคือ2992เนาะค่ะบ่รู้ว่าสิไปหยิบลอตเตอรี่ทันบ่เนาะค่ะเป็นเลขหน้าลอตเตอรี่เลขท้ายลอตเตอรี่ก็ได้อาจจะเป็นรางวัลที่1ที่2ที่3ที่4ที่5เนาะค่ะเนาะ
อืม
ก็พิจารณาเบิ่งสำหรับผู้รอเนาะค่ะผู้บ่รอบ่มักก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะ มักก็จังเอาบ่มักก็ผ่าน มันก็บ่ได้ เป็นแปลกๆอยู่ดอกเบิกทรัพย์ก็ว่าแปลกอยู่ดอกยากเรื่องลูกชาย2-3 เดือนมานี่จักเป็นแนวใดเนาะค่ะเนาะ เอา หวังว่า เบอร์ห้องใหม่สิบ่หนีเบอร์ห้องเก่า มันสิได้ซื้อง่ายๆเนาะค่ะเนาะหยิบลอตเตอรี่ง่ายๆถ้ารุ่นเบอร์ห้องใหม่เด้อพี่น้องผู้ใดรอพิมพ์ว่ารอไว้เนาะค่ะเป็นกำลังใจให้ เบิกทรัพย์นำแน่ย้ายห้องจนบ่มีเงินนะพี่น้อง ย้ายอีกแล้วลูกชายเนาะค่ะเอาเบิ่งเด้อค่ะเห็นบ่นี่ชัดบ่เนาะทางพุ่น เห็นชัดไหมคะ
ชัดครับ แคปหน้าจอไว้นะครับ FC ครับผม
อันนี้เฉพาะเลขลูกชายนะคะ
<laughs> ย้ายห้องเลย
เลขลูกชายโดยตรงเลย
เป็นเลขย้ายห้องนะครับ2 งวดแล้วนะครับ FC ครับงวดนี้งวดที่3นะครับเนาะ งวดที่แล้วก็ทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับสำหรับเลขลูกชาย
ค่ะ วันนี้สิได้ย้ายอีกแล้ว
อืม
ป้าดย้ายด้วยเหตุผลว่าค่าห้องแพงเกินไป
อืม
มันคือใส่ไฟใส่ฝ้าคักแน่บุนี่ค่าไฟ 3,000 กว่าบาท
ก็เป็นธรรมดาเนาะ <laughs> ใช่
เนาะอยู่ในเมืองมันก็สิแพงคือว่าน่ะบ่ไหวก็สิให้มาเที่ยวเอาดอก
ใช่ครับ
ให้มาอยู่บ้านดอกบาทนี่คันได้ย้ายอีกคันแพงอีกก็ จะให้หมอเที่ยวเอาใส่ความมานะเอาเนาะค่ะเนาะ ค่ะก็เป็นแนวทาง
แนวทางนะครับ
ผู้ใดรอก็พิมพ์ว่ารอไว้เนาะค่ะให้ FC ผู้เพิ่นถามมาเมื่อวานถามได้จังหวะพอดี เมื่อวานถามว่าเปลี่ยนแปลงบ่ว่าซั่นเพราะว่า29บางคนก็ว่าอันแม้กระทั่ง90เนาะค่ะ อันแม้กระทั่ง90เนาะค่ะ
ขอบคุณเบิกทรัพย์เนาะ
ก็เงิดอยู่ ค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ
สำหรับเป็นแนวทางนะครับผมเลขรับลูกชายนะครับงวดนี้ก็งวดที่3แล้วนะครับผมครับขอบคุณเบิกทรัพย์ครับผม
งวดที่ 3 เบอร์ห้องเพิ่นเด้อ